สวัสดีครับผมพี่เจียฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมไก่หนุ่มครับตัวนี้ หลานแสนกล แสนกลบวกมหานครนะครับ กระดูกโครงสร้างดีๆนะครับตัวนี้ กระดูกโครงสร้างสีสันหน้าตาเอาเรื่องเลยนะครับ น้ำหนักกิโล2 โล 7ใครชอบเหลี่ยมชอบเบอร์แข้งหน้านะครับ หลานแสนกลนะครับ แสนกลมหานคร หล่อมากครับตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับพี่เจียฟาร์ม หรือว่าโทรเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมกดเบอร์ไว้ หล่อๆนะครับตัวนี้ใครที่ชอบ <coughs> สามารถปิดได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่เจียฟาร์ม